สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทั่วหน้ากันครับ กับ บรรยากาศยามฝนตกวันนี้อยู่กันที่เขตอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วครับ ได้รับความไว้วางใจจากคุณพี่เต้ครับวันนี้ ติดตั้งท่อแรงดันรุ่น 10 ออก 8 หมุนซ้ายสำหรับแทรกเตอร์นะครับ สูบน้ำขึ้นจากบ่อลูกใหญ่ๆ นำน้ำขึ้นด้านบนครับ วันนี้ใช้แทรกเตอร์ขนาด 45 แรงเป็นต้นกำลังนะครับ เดี๋ยวสักพัก ดูผลงานด้วยกันนะครับ ด้านนี้เป็นด้านบนของ บ่อน้ำที่เราทำการสูบน้ำขึ้นมานะครับ ระยะต่างของพื้นที่ ถ้าวัดในแนวตั้ง 15 เมตรครับ พื้นเอียงมา 80 ครับ เดี๋ยวดูน้ำออกปลายน้ำด้วยกันนะครับ วันนี้พวกเราใช้ท่อแรงดันรุ่น 10 ออก 8 หมุนซ้ายตัวท็อปสำหรับแทรกเตอร์นะครับ เดี๋ยวดูน้ำออกด้านนู้นด้วยกันครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆสมาชิกดูน้ำออกด้วยกันนะครับ กับระยะส่งน้ำมาจากด้านล่างถึงปลายทางออก 150 เมตรนะครับ อัตราการไหลประมาณนี้เลยเชียวละครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสมาชิกท่านใดสนใจโทรคุยกันครับ เราร้านสมหวังอยู่ตลาดสำงามอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท 0817853037 สินค้าคุณภาพจัดส่งทั่วประเทศไทยครับ ขอบคุณครับ วันนี้พวกเราทีมงานท่อแรงดันร้านสมหวังได้รับความไว้วางใจจากพี่เต้พร้อมด้วยเพื่อนๆสมาชิกให้ความไว้วางใจท่อแรงดันร้านสมหวังเราเสมอมาเยี่ยมครับ ขอบคุณครับ